สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะแล้วก็พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ จบลงแล้วกับงาน birthday บอสโจนะคะ พี่น้องค่ะ เต้ยลาฟ้าแจ้งจ่างป่าง เสียงนี่เสียงเมื่อยค่ะพี่น้อง <laughs> มีเสียงเมื่อยบ่เมื่อยนะว้าวพี่ลาสิ มานค่ะพี่น้องนะ โอ้ กำลังใจจากนายนำนะคะ คุณแม่พี่ละเองนะคะ โอ้ย
หัวไปมัด
โอ้ยมานมานมานกันทุกคนพี่น้องมานกันทั่วหน้าเลยนะคะ โอ้ยพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อน กำลังใจที่ลอนดอนนะคะ โอ้ยสะอ่อนหลายมานกันทุกคนพี่น้องแพนกล่องไปใช้มิตรพวงมาไล่นะคะ
ไม่ใช่ละบัก อยู่นั่นของมัน
ดีใจดีใจนะคะ เต็มเวทีเลยนะคะ ดีใจหลาย ได้กันทุกคนน้องจินก็ได้อยู่นะคะ ก็หนาว่า พ่อได้ซื้อกับข้าวเช้านี้อยู่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจทางหน้าจอนะคะ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีนำนะ คุณพ่อแม่พี่น้อง สุขสุขคน แต่น้องทำคลิปก่อนนะ
คลิปเลยคลิปเว้ยคลิปหลุด
คลิปรุด แต่ทำคลิปก่อน ทำคลิปแล้วก็จะปล่อยคลิป
ไอ้ต้นไปใส่
นั่งตรงนี้ก็ได้มีพัดลม
กินดอกก่อน แก้วไปใส่พี่แก้วบอก
พี่เงาะมาแล้ว
มันนั่นล่ะ ไอ้ละมาให้มันอยู่
ขอทางเลยด้วยจ้า อุ้ยใจถึง สวัสดีค่ะอุ้ยพี่เงาะหมานมากเลยทำดีๆหน่อยสิคะ มันอวยไปทั่วเลยเนี่ยเห็นไหม อุ้ย น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณความฮักความแพงเด้อ
เดี๋ยวมื้อนี้นะเงาะคือเป็นแบบคือบ่คือซุมื้อจ้าหรือว่าเป็นน้ำกล่องหนูเหรอ
ก็เพลงไหนเพื่อนนี่
มื้อนี้มันเป็นบ่คือซุมื้อ
บ่คือซุมื้อเตี๋ยคือไป
แม่น <laughs> เป็นน้ำกล่องอีหลี
เป็นน้ำแสง
เป็นน้ำมุมกล่องอีหลีโอเคค่ะนี่ทางนี่อุ้ยเงาะรอมาแล้ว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 
แสงเขามันจังสิล่ะว่าไทยพระถึงมุมมาเสือ
เอาฝากพี่น้อง FC นะคะ
ขอบคุณช่องพี่จินด้วยนะคะฝากน้ำเด้อขอบพระคุณความพักความแพงนะครับขอบคุณ FC บ้านวัดสิบดลสุขสุขคนขอบคุณ FC บ้านพี่จินด้วย
น้องจิน
ฝากเด้อ
น้องจิน
น้องจิน ลงกรุงเทพ
พี่จินพะนะ
ลงกรุงเทพเสร็จปุ๊บปิดวงอย่าลืมพี่น้องวันที่16นะครับ16
กรกฎา
กรกฎาคมเนาะ
ค่ะ
นะครับปิดวงอยู่หม่องนี้แหละบ้านแพงนะครับที่โดมบ้านแพงอย่าลืมให้แรงเชียร์แรงใจหลายๆนะพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวรอกำลังใจนะจ๊ะ
นี่ mini heart ด้วยนี่ โอเคค่ะไม่กวนแล้วเปลี่ยนชุดเลยบ๊ายบายขอบคุณค่ะ นี่พี่เงาะรอเฮานะคะตามคำเรียกร้องนะคะพี่น้องคะพี่น้อง FC อยากให้ทายนะคะ โอ้ทางนี้เปลี่ยนสุด พี่ก้อยนะคะน่ารักมาก นะคะแห้ง พูดหน่อยๆก็ออก โอ้โหตัดหนาโพดคนกำลังถือกล่องมาต่ำหนากล่องเข้าไปหนึ่ง โอ้แทนกล่องไปใส่มีดแล้วพ่วงมาไล่มานี่ ไปยังไปยัง เออสะออนสะออน ขออนุญาตตัดคืนนะป่ะนี่ พี่น้อง
ไหนว่าแก
กำลังใจจากบ้านฮักพี่เข็มนะคะ ทางนี้แหละค่ะแจ้งแล้ว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ได้บ่ หนึ่ง หนึ่งสอง
ตากล้องประจำตัวพี่เข็มนะคะ
ถ้าหันมาทางนี้สว่าง
ไม่ได้ค่ะมันมืดค่ะ
มืดเลย
เมื่อกี้แจ้งแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวให้อ่านแล้วถ่ายรูปนะคะ หาไอพระเอกกันนะคะพี่น้องค่ะ มาทางนี้คือแดงคือแดงเออเฮ้อแท้แม่นบ่ <laughs> คือแดงเออเฮ้อแท้ เพิ่นเอิ้นแดงอีหยัง แดงอีหยัง
แดงเออเฮ้อนั่นแหละ
แดงเออเฮ้อบ่
ต้องบอกว่าแดงครึ่งครึ่งแดงจึ้งครึ่ง
แดงจึ้งครึ่งซะดอก แดงเออเฮ้อก็เลี้ยงเออเฮ้อจ้ะ โอ้ ไอ้เพิ่มไปเอก ไอเอก
ไปเล่นความกันอยู่อำเภอบัวใหญ่ครับพี่น้อง
ไม่เพิ่มไป
นะครับทีมงานรถเมล์ไปที่เขา
สีเบื้องแดงปื้อปื้อ โอ้ยไปได้สะออนเนาะไปได้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบื้องหน้าไหม ตาลอกเหมือน
ลอกผ้าไปแล้ว
ยังวะ
จะพาไปท่านพาอยู่ข้างนี่
ของเจ้ามันงามอีหลีได้กูได้บ่หลุด
สีแดง เมื่อหลังเขาต้องใส่สูทสีแดงเราจะได้แดงจึงครึ่ง
อันนี้เด้เขากับแดงกันนี่เด้
เอามา อุ้ย
แดงจึ้งครึ่งอยู่นี่เด้
มันคือบ่แดง
กับแดงจึ้งครึ่งอยู่นี่
แดงมันแดงประสุดเด้ มันแดงการเฮิมเนาะนี่มันเฮิม จะอ่อนอ้ายเนาะค่ะ สะอ่อนสะอ่อน ทายุ
ขอบคุณครับพี่สาวเจแปน
พี่ต้องถ่ายทางนู้น ทางนี้มันมืด
แล้วก็ FC
อันนี้แดงยูแดงแตะสุด แดง
แดงยังก็แดง
แดงเฮิมเฮิม
แดง
อันนี้ใส่ไปบุ้ง
แดงหือปือ
เอาไปพูดเอาไว้
ภาษาอังกฤษนะคะกำลังใจไต้หวันนะคะโอ้สะออน น้องเศร้า
แวะไปแวะไปกินของที่บ้านนะ
ไกลกัน
จะไปครับ
ไกลกันก็ไป
โอ้10 โลนี่ ห่างกันดิ ห่างงาน10 โล
จากบ้าน
ไอ้ได้ไปบ่เนี่ยค่ะมื้อแรง มีงานบ่
สรุปมันแค่สี่คนเขาจะสรุปมัน
มีงานบ่ มีงานบ่
มีแต่ว่า
อ๋อ
เป็นสถานการณ์ จวดไปข้าเดียวหรอใคร
แม่นจ้ะบ่ไกลปานใดดอก แม่นแล้วเจ้าของบ่ได้ขับ
โอ้ยขับเพื่อเก่าล่ะ
แม่นบ่มื้อนั้นอ้ายแล้วขับ
เอากับเรียกกันอยู่ได้ล่ะ
แม่นบ่แสดงมันอย่าบ่เห็นเอง เอาเก็บของจ้ะพี่น้อง
ถ่ายหน่อยไปเปลี่ยนชุดไป
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ยังนี่อ้ายไล่สดบ่จ้ะ
สารใครอ่ะ ผมมีคลิปน้ำมูเอาคลิปน้ำมูจังหน่อย
อ๋อตั้งกล้องเอาคลิปใส่เจ้าของ
เอาผู้ใดถอดปลั๊กไว้เขาแม่อยู่บนรถ
แม่นเพิ่นถอดเบิดเราบ่อ้าย
นั่นแหละเรื่องอยู่บนรถมาเลย
ปลั๊กไฟพี่เข็มดับแล้วไปต่อใหม่หน้าของพี่สูงยังไม่ดับเลยน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับนะครับแล้ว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  เตร่าแล้วแล้วเตร่าแล้วแล้ว เรื่องกันไม่เสียงลูก
ตามติดชีวิตไอ้เข็ม จังใดก็ขอบคุณบ้านฮักพี่เข็มน้ำนะคะ FC อำเภอเพนนะคะ ให้มาลัยน้องจินนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่วิด้วยนะคะ อันมือยุบุรีรัมย์นะคะ หนูไม่ได้ทำคลิปวันนั้นน่ะ ก็เลยไม่ได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ บ้านฮักพี่เข็มทุกคนเลย
โอ้ประเทศคลิปมือนั้นก็เริ่มเฮ็ดคลิปมือนี้
ก็เลยเมื่อนั้นไม่ได้เฮ็ดคลิปมื่อนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปนะคะ ก็เลยขอบคุณใหม่ ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ FC บ้านฮักพี่เข็มสุขุสุขคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องจินน้ำนะคะ ขอบคุณที่เบิ่งแย่งน้องจินอีกจักคนนะคะ พี่น้องคะ เอาเดี๋ยวน้องจินขออนุญาตไปเก็บของก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของ เดี๋ยวสิบ่ท่านมูค่ะพี่น้อง พี่โดมกำลังเก็บของนะคะ
โอเคโอเค
อ่ะ
ใช่ใช่ที่
ปิดคลิปแล้ว ขอบคุณพี่น้อง FC ขอบคุณ FC บ้านฮัก ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่ฮ่องกงนะคะขอบคุณหลาย ๆจ้ากับที่แม่เมาบัตรน้ำ10ใบนะคะขอบคุณหลายๆจ้า
อ๋อแม่เมาบัตรให้พร้อม10 ใบนะครับ
แมนค่ะแล้วก็
เมาให้ น้องปินนะครับ
ขอบคุณพี่ชายคนเลี้ยงวัวด้วยนะคะ
พี่ชายคนเลี้ยงวัว
กลับมาแล้วพี่ชายกำลังจะขับมาแล้ว เมื่อกี้เพิ่นอยากงานหลายค่ะพี่น้องนะคะ
อ่า
เดี๋ยวอ่านแล้วก็กลับมา แล้วก็ขอบคุณ FC อำเภอเพนนะคะ จากบ้านฮักพี่เข็มนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงพี่วิด้วยขอบคุณนะคะ มืออยู่บุรีรัมย์นะคะไหมาไล่น้องจินนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะขอให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนนะคะ ไม่ว่าจะด้านหน้าเวทีหรือว่าผ่านหน้าจอนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้พี่น้องได้ขึ้นกับไปลอยเท่าพันเท่าเด้อนะคะ ทั้งคลิปหนาและที่น้ำนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เดี๋ยวพบกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะ มื้อแรกพอกันอยู่อำเภอบัวใหญ่ไก่บ้านน้องจินค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไก่ก็มาให้กำลังบ้านน้องไผ่
เดี๋ยวบ้านยังก่อน
บ้านหนองไผ่
เออ
ตำบลด่านสร้างอำเภอบัวใหญ่ค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไก่ก็มาให้กำลังใจน้องจินแล้วก็กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สกอนเดี๋ยวพบกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ